เออนี่นี่จุดแล้วกำลังติด กำลังไอ้นี่กันอยู่
ควายเพลิง การละเล่นสุดเร้าใจแห่งเดียวในไทยที่จันทบุรี ควายเพลิงหรือชนควายเพลิง การเล่นพื้นบ้านของชาวจันทบุรีตั้งแต่สมัยโบราณ ใช้หุ่นควายทำจากไม้โดยด้านท้ายหรือบริเวณก้นควาย ทำช่องว่างลักษณะกระบอกเพื่อใช้สำหรับอัดดินปืน การละเล่นชนิดนี้เป็นการอัดดินปืนเข้าไปในตัวควายแล้วจุดชนวนระเบิด เพื่อให้หุ่นควายขับเคลื่อนวิ่งไปตามเส้นลวดที่ผูกรั้งไว้เป็นสนามแข่งขัน มีสองฝั่งเรียกว่าควายดำกับควายเผือก เมื่อจุดชนวนระเบิด หุ่นควายก็จะวิ่งไปชนกัน ความสนุกคือการระเบิดของดินปืนทำให้หุ่นควายพุ่งเข้าชนกันไปมา แล้วแต่สูตรของระเบิดที่ผสมไว้ ผลักดันกันไปมาข้ามเขตของอีกฝั่ง มีทั้งช่วงที่ระเบิดจนพุ่งไป มีช่วงที่หยุดเหมือนเป็นการหลอกคู่ต่อสู้ว่าหมดแรง การตัดสินแพ้ชนะนั้นพิจารณาจากควายเพลิงฝ่ายใดสามารถข้ามไปหยุดที่อีกฝั่งได้ สร้างความสนุกสนาน ลุ้นระทึก ตื่นเต้นให้แก่ผู้ชม แต่เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่มีความอันตราย ควรออกมาชมห่างๆประมาณ สาม เมตร การละเล่นควายเพลิงของชาวจันทบุรีมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ จัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยปัจจุบันหลงเหลือเพียงแห่งเดียวที่วัดทองทั่ว อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ในปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดจันทบุรี จัดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์จันทบุรี สองห้าหกแปด โดยมีการจัดงานภายในวัดแห่งนี้ด้วย ชื่องานควายเพลิงเริงสงกรานต์ ตำนานวัดทองทั่ว ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับไฮไลท์อย่างการแข่งขันการละเล่นควายเพลิง ต้องอดใจรอในเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกา เพื่อให้เกิดความตื่นเต้นจากเปลวไฟที่เห็นชัดในเวลากลางคืนนั่นเอง
มาดิ กลัวกลัวเออกลัวกลัวกลัว
อยากเห็นระเบิดสักครั้งหรอก
ไม่หนูเคยเห็นตัวเผือกมันระเบิดแล้วระเบิดทั้งตัวเลยอะไม่อยากเห็นระเบิด
งานพื้นบ้าน ยัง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 
ยังครับ ควายเผือกยังมีแรงอยู่ ควายเผือกยังมีแรงอยู่
หมดแรงอะครับ
ไป
ควาย